สำหรับวิชาสังคมแล้วน้องๆบางคนอาจจะมองว่าโอ้โหเนื้อหาวิชาสังคมเยอะใช่ไหมแล้วก็ยากโอ้ต้องจำหลากหลายอย่างฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาเยอะก็จริงแต่ว่าอาจารย์ชัยก็มีเทคนิค ในการที่ลูกศิษย์สามารถที่จะนำไปใช้และตอบคำถามได้อย่างได้ผล ให้มาดูหัวข้อนิดนึงหัวข้อแรกที่อาจารย์ชัยให้ดูนี่คือหัวข้อเรื่องสาระเรื่องศาสนาเขาถามว่าวันใดคือวันธรรมะ น้องๆลองเลือกดูซิ น้องๆทางบ้านด้วยนะลองเลือกดูหนึ่งมาฆบูชา สอง วิสาขบูชา สามอัฐมีบูชา สี่ อาสาฬหบูชา น้องๆลองเลือกดูว่าเอ๊ะวันใดคือวันธรรมะนะอย่างเงี้ยโดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเรียนแล้วก็ถ้าเกิดไม่มีเทคนิคก็จะทำให้เราโอ้ ยากจังเลยแต่จริงแล้วถ้าเกิดอันนี้เนี่ยอาจารย์ชัยสอนเทคนิคให้บอกทริคหน่อยเทคนิคในการทำวิชาสังคมเวลาเจอโจทย์ปั๊บเนี่ยน้องๆสามารถเลือกได้เลยสำหรับสำหรับเรื่องนี้หัวข้อนี้คือถามเรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาใช่ไหมอาจารย์ชัยจะบอกเทคนิคให้พอดูได้เทคนิคจากอาจารย์ชัยปั๊บจะเลือกช้อยได้ง่ายเลยสูตรของอาจารย์ชัยที่ให้นี้หรือเทคนิคนี้มีสูตรว่ามาขะมีฮะ มาขะมีฮะ คำว่ามาตอนนี้ลูกศิษย์ลองเดาซิหมายถึงวันอะไรเอ่ย ถูกต้องมาฆบูชา ขะล่ะ น้องๆเดา ง่ายมากขะคือวัน วิสาขบูชาเออเก่งมาก มีล่ะ ฮะบอกอาจารย์ชัยมีก็คือ อัฐมีบูชา และสุดท้ายฮะเดาได้เลยก็คือวันอาสาฬหบูชา ฉะนั้นข้อสอบถามว่าวันใดคือวันธรรมะ แสดงว่าอันนี้เกี่ยวข้องกับ วันพระรัตนตรัยสามวันก็คือวันพระพุทธวันพระธรรมแล้วก็วันพระสงฆ์อย่างแรกก่อนวันพุธเนี่ยหรือวันพระพุธเนี่ยพุทธะที่แปลว่าผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานใช่ไหมงั้นวันวิสาขบูชาก็คือวันพุทธะนั่นเอง ฉะนั้นวันนี้เป็นวันคล้ายวัน ใดที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าถูกต้องคล้ายกับวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานใช่ไหมวิสาขบูชานี่ตอบได้ใช่ไหม ส่วนวันใดคือวันธรรมะล่ะ แต่น้องๆลองดู choice สิอย่างวิสาขบูชานี่ไม่ใช่แล้วอาอาจารย์ชัยสอนเทคนิคให้ส่วน choice อันหนึ่งที่น้องๆต้องตัดทิ้งคือ choice ข้อไหนเลยอัฐมีบูชาเพราะอัฐมีบูชาเป็นวันที่เกี่ยวข้องกับวัน วันคล้ายวันที่ถวายพระเพลิงศพพระสรีระของพระพุทธเจ้าพูดง่ายวันเผาศพพระพุทธเจ้านั่นแหละดังนั้นสองก็ไม่ใช่สามก็ไม่ใช่เหลือหนึ่งกับสี่ ถ้าเกิดได้สูตรของอาจารย์ชัยไปปั๊บมาขามีฮะนี่ตอบได้เลย ฉะนั้นมาฆบูชาเกี่ยวข้องกับวันธรรมะ อ่าวันธรรมะ อาจารย์ชัยทำไมถึงเกี่ยวข้องกับวันธรรมะล่ะอ๋ออย่างน้อยวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ พระสงฆ์ ซึ่งเป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าแล้วก็พระสาวกเหล่านี้ล้วนเป็นพระอรหันต์ นะแล้วก็ล้วนแต่เป็นพระภิกษุที่พระพุทธเจ้าทรงบทให้ได้มาชุมนุมกัน โดยไม่ได้นัดหมายเอ๊ะกี่พันรูปนะน้องๆทางบ้าน ถูกต้อง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปวันนั้นเขาเรียกว่าวัน จาตุรงคสันนิบาตเก่งมากนะอันนี้เกี่ยวข้องกับวันจาตุรงคสันนิบาต มาชุมนุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป และพระเหล่านั้นล้วนเป็นพระอรหันต์และเป็นพระที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้การบวชโดยที่พระเจ้าบวชให้เราเรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทานและวันนี้ทำไมถึงได้ชื่อว่าเป็นวันธรรมะล่ะต้องมีความหมายต้องมีที่มาเป็นวันที่พระเจ้าทรงแสดงโอวาทสามหรือโอวาทปาติโมกข์ แต่จะเรียกง่ายว่าโอวาทสาม ฉะนั้นโอวาทสามนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างบอกอาจารย์ชัย คำว่าสามนี้ประกอบด้วยคำว่าอะไรบ้างสามก็คือพระพุทธ อ่ะโทษทีละชั่ว ทำดีทำใจให้บริสุทธิ์โอวาทสาม ฉะนั้นในทางพุทธศาสนาจึงถือว่าวันนี้เป็นวันที่แสดงพระองค์ทรงแสดงธรรมะนะโอวาทสาม ส่วน อาสาฬหบูชาก็คือวันสงฆ์ อ่าวันสงฆ์ แสดงว่าอย่างน้อยต้องตอบอาจารย์ชัยได้ก็เกิดพระสงฆ์รูปแรกพระสงฆ์รูปแรกนี่คือพระ อะไรนะถูกต้องอัญญาโกฏัญญะนะแล้วก็วันมีพระสงฆ์รูปแรกคือพระอัญญาโกฏัญญะแล้วก็เป็นวันที่พระองค์ทรงแสดงปฐมเทศนาน้องๆจำได้ไหมปฐมเทศนา นั้นเทศนาคือคำสอนปฐมแปลว่าแรก เทศนาก็คือคำสอนครั้งแรกของพระเจ้าพระเจ้าสอนเรื่อง พระสูตรสูตรหนึ่งพระสูตรนั้นชื่อว่าอะไรบอกอาจารย์ชัย ถูกต้องธรรมจักรกัปปะวัตนสูตรพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องการหมุนแห่งกงล้อก็คือธรรมะนั่นเอง งั้นปฐมเทศนาธรรมจักรกัปปะวัตนสูตรนี้เกิดขึ้นในวันอาสาฬหบูชาและเกิดพระสงฆ์องค์แรก มีสงฆ์องค์แรกก็คือพระอัญญาโกฏัญญะ แล้วก็เป็นวันที่มีมีพระรัตนตรัยครบ รัตนตรัยรัตนะแปลว่าสามนะไตรแปลว่าสามพระรัตนตรัยสามก็คือมีพระพุทธพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์นะมีพระรัตนตรัยครบสรุปว่าคำตอบข้อนี้คือข้อไหนระหว่างหนึ่งกับสี่ง่ายมากตอบข้อที่หนึ่ง ส่วนที่ลูกศิษย์พูดพร้อมกันให้ท่องว่าอะไรนะหนึ่งสองสามมาค่ะมีฮะ ฮะมาก็คืออะไรเอ่ยมาฆบูชาขะคือวิสาขบูชามีก็คืออัฐมีบูชาฮะคืออาสาฬหบูชาง่ายๆแค่นี้เองสำหรับหัวข้อเรื่องพระพุทธศาสนานะในเรื่องวันสำคัญพุทธศาสนาและซึ่งหัวข้อนี้ออกข้อสอบบ่อยมากๆมาค่ะมีฮะคำตอบก็คือมาฆบูชาเป็นวันธรรมะ ส่วนวิสาขบูชาก็คือวันวันพุทธะ ส่วนอาสาฬหบูชาคือวันวันพระสงฆ์วันสงฆ์ คำตอบข้อนี้ตอบข้อที่หนึ่ง งั้น สังคมง่ายนิดเดียวจะจะสอนเทคนิคให้นี่คือเทคนิคหัวข้อเรื่องพระพุทธศาสนาในเรื่องวันสำคัญ